ถ้ากระดูกเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนเดี๋ยวยุ้ยขออธิบายก่อนนะคะ ส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดจากลมภายใน อันนี้สายแพทย์แผนไทยนะอธิบายไม่เหมือนแผนปัจจุบันเนาะมันจะเกิดจากลมภายในนะคะ ลมจากการย่อยอาหารก็ตาม ลมจากการที่เราไม่ขับถ่ายก็ดี หรือลมจากความเครียดเครียดลงกระเพาะอาหาร ลมในตัวเขาเรียกว่าธาตุไฟนะคะธาตุไฟความเครียด ความโศกเศร้าเสียใจกินอาหารร้อนอาหารหวานเผ็ดจัด มันจะปะทุนะคะธาตุไฟความร้อนมันจะปะทุออก พอปะทุออกแล้วมันจะไป คล้ายๆมันมันระบายไปตามตัวค่ะ มันพยายามออกตามตัว ดังนั้นเนี่ยความร้อนเนี่ยมันจะไปดันนะคะ ดันตามอวัยวะต่างๆ แต่ถ้าพี่เป็นกระดูกมันจะไปดันตามกระดูก แล้วไฟตัวนี้ค่ะ มันจะไปเผานะคะ เผากระดูกให้มันกร่อนมันผุ ดังนั้นสังเกตง่ายๆ คนกระดูกพรุนมักจะชอบกินน้ำหวานเยอะ ของหวานเยอะ ของทอดของมัน ตัวจะร้อน ให้ไปสังเกตตัวเองนะคะ ถ้าเป็นคนเป็นไมเกรนบ่อย หรือร้อนเนื้อร้อนตัวนะคะ หรือฉี่ร้อนอย่างเงี้ย แสดงว่าภายในร้อนมากนะคะ มันจะเผากระดูกค่ะ กระดูกมันก็เลยกร่อน วิธีแก้คือมันต้องใช้ยาเย็นในการแก้นะคะ ยาเย็นมีทั่วไป แพทย์แผนไทยเขาบอกว่าใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ หรือเรียกว่ายาเย็น ยาเย็นเช่นใบบัวบกนะ ใบย่านาง รางจืดนะ ฟ้าทลายโจรกินแล้วทำให้ตัวเย็น ใบเตย ตำลึง แตงกวา คือการปรับธาตุนั่นเอง เราต้องเปลี่ยนอาหารที่มันเป็นกรดอะค่ะ ไม่กินอาหารฤทธิ์ร้อน ไม่กินพริกไทยนะคะ ไม่กินอาหารเผ็ดจัด ไม่กินอาหารหวานจัดนะ เพราะพวกนี้มันเป็นธาตุไฟที่มันเผาตัวให้มันร้อนนะคะ เปลี่ยนอาหารก่อนเนาะ แล้วให้ไปกินอาหารที่ บำรุงกระดูกก็คือผักใบเขียว ยุ้ยจะไม่แนะนำให้เป็นกินแคลเซียมแบบเม็ดนะคะ การกินแคลเซียมแบบเม็ด การสกัดแบบยาแผนปัจจุบันเนี่ย คือมันจะเป็นธาตุร้อนนะคะ กินเข้าไปบางคนเนี่ยจะปวดหัว แสดงว่ากินแคลเซียมแบบเม็ดอย่างยุ้ยเองอ่ะตอนท้องนะคะ กินแล้วปวดหัว มันกินเข้าไปมันเป็นสารสกัดที่แรงเกิน ทำให้ตัวเราร้อน ดังนั้นต้องไปกินแคลเซียมแบบเย็น แคลเซียมแบบเย็นมีในผักทั่วไป ผักใบเขียวทุกอย่างนะคะ แล้วก็ถั่วเขียวเนาะ เป็นแคลเซียมแบบเย็น หรือว่าปลาเล็กปลาน้อย กินทั้งกระดูก กินทั้งตัวเนี่ย มันจะเป็นแคลเซียมนะ เสริมสร้างกระดูก ดังนั้นเราเปลี่ยนวิธีกินอาหารก่อนนะ ให้เปลี่ยนแคลเซียมแบบเย็น เพื่อปรับกระดูก ปรับเลือดลมให้มันเย็นขึ้น แล้วกินภู่หลานนะคะ เพื่อปรับสมดุลร่างกายได้เลย